นี้นะครับเราอยู่ที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติ ซุยถังนะครับ ซึ่งตรงด้านหน้าก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับ ด้านนู้นไปดอยอ่างขางนะครับ ด้านหน้านะครับที่รถ เข้าไปเนี่ย คือไปดอยอ่างขาง นะครับ ไปสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง นะครับ และตรงนี้ก็คือจุดชมวิว เอามุมกว้างให้ดูดีกว่า คิดว่าด้านนู้นเป็นฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ก็คือเมียนมา ให้เห็นขอบเขา ด้านนี้นะครับก็จะไปอรุโณทัยนะครับ ซึ่ง คนก็บอกว่าถ้าขึ้นลงอ่างขางด้านอรุโณทัยจะ ขับสบายกว่านะครับ ถ้าขึ้นลงทางด้านชัยปราการฝาง มันจะชัน แล้วก็มีโค้งหักศอกเยอะนะครับ ด้านอรุโณทัยก็คือด้านนี้นะครับ จะขับง่ายกว่า ผมขึ้นทางชัยปราการฝางนะครับ แม่งอน แต่ขาลงนะครับ จะลงด้านอรุโณทัย อ่าบรรยากาศมาให้ชมครับ